ไม่ว่าเราอยู่ในองค์กรใดๆ เรามักจะเป็นผู้ตามและอาจจะเป็นผู้นำ องค์กรที่มีประสิทธิภาพ และเสนอคนที่มีความสามารถ ทำให้ผู้นำและผู้ตามได้มีความสุขและประสบความสำเร็จ องค์กรที่อยู่ตรงข้ามกับวิธีนั้นคือ องค์กรที่มีผู้นำไร้ความสามารถ และเสนอคนที่ประจบประแจงผู้นำ คนส่วนมากไม่ชอบทำงานอยู่ในองค์กรที่มีผู้นำไร้ความสามารถ ในหนังสือจิตวิทยาคนไร้ความสามารถ In English, The Psychology of Military Incompetence นักเขียน Norman Dixon พูดถึงองค์ประกอบที่ทำให้องค์กรได้มีผู้นำไร้ความสามารถ คำอธิบายของดิกสันช่วยให้เราเห็นว่า เราหลีกเลี่ยงความไร้ความสามารถในตัวเราเอง และในองค์กรได้อย่างไร หลายคนชอบกล่าวว่าหัวหน้าไม่มีความสามารถเพราะเขาโง่เขลา ดิกสันชี้ให้เห็นว่าหัวหน้าบางคนอาจจะโง่จริงๆ แต่ดิกสันอธิบายว่าผู้นำต้องใช้ความฉลาดในการขึ้นลำดับชั้น และเรื่องนี้ใช้ความรู้ด้วย ตามนั้นดิกสันอธิบายว่า ผู้นำน่าจะมีความรู้ทักษะและนิสัยที่มีประโยชน์ในบางเรื่อง อย่างน้อยก็ในการขึ้นลำดับชั้น สิ่งสำคัญมากคือลำดับชั้นเสนอความรู้ทักษะการกระทำและนิสัยอะไรบ้าง ลำดับชั้นในองค์กรที่มีประสิทธิภาพ ควรที่จะให้คนที่บรรลุเป้าหมายได้ดีและเปิดใจ ขึ้นลำดับชั้นอย่างรวดเร็ว ลำดับชั้นไม่ควรที่จะขึ้นอยู่กับคอร์รัปชันและการเป็นเพื่อนหรือครอบครัวของผู้นำเก่า ถ้าหัวหน้าและผู้นำให้ความสำคัญมาก กับการสูญเสียการนับถือตนเอง และชื่อเสียงรวมกับความกลัวที่ว่าหัวหน้าจะไม่พอใจ แล้วก็ให้ความสำคัญน้อยกับสถานการณ์ตรงหน้า และเหตุผลของการกระทำนั้นจะทำให้มีปัญหาเยอะ คนฉลาดคนที่วิจารณ์โลกและเหตุการณ์และคนที่มีไอเดียใหม่ๆ ชอบไปอยู่ที่องค์กรที่ให้พวกเขามีโอกาสทำตามไอเดียของพวกเขา และยกย่องพฤติกรรมนี้ สมองเป็นเหมือนใจ มันชอบอยู่ในที่ซึ่งเคารพนับถือมัน ผมคิดว่าเราน่าจะเข้าใจแล้วว่า องค์กรที่เสนอคนฉลาด คนที่วิจารณ์โลก และคนที่มีไอเดียใหม่ๆ ประสบความสำเร็จมากกว่าองค์กรที่เสนอคนที่เห็นแก่ตัว แต่ความสำเร็จขององค์กรเกี่ยวกับวิธีสื่อสารข้อมูลด้วย ทุกๆองค์กรต้องการที่จะสื่อสารข้อมูลอย่างชัดเจนและรวดเร็ว แต่ผู้นำซึ่งเอาแต่สั่งการและพูดมากไร้เหตุผล พวกเขาจะสร้างการสื่อสารที่ไม่ดี ผู้นำที่นับถือการเชื่อฟังมากกว่าความจริง มีโอกาสที่จะสร้างการสื่อสารที่เอาแต่สั่งการ พวกเขาไม่อยากฟังคำวิจารณ์ทั้งที่มันอาจจะแก้ปัญหาได้ ดิกสันอธิบายอย่างละเอียดว่า bullshit หมายความว่าสิ่งใด และมันส่งผลอะไร bullshit คือการกระทำที่ดูสวยงามแต่ไม่มีประโยชน์ เช่นขบวนพาเหรดทำความสะอาดห้องและสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ และใส่ชุดสวยๆเรียบร้อยเพื่อทำให้หัวหน้ามีความสุข ดิกสันชี้ให้เห็นว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ลูกน้องยุ่ง โดยที่พวกเขาไม่สามารถก้าวหน้าหรือฝึกสิ่งใด ตามนั้นลูกน้องต้องพึ่งพาผู้นำมากกว่าเดิม เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถความรู้และทักษะ นอกจากการสั่งลูกน้องทำ bullshit ผู้นำที่ไม่ดีส่งผลร้ายในการเลือกพนักงานลูกน้องและหัวหน้า เราสามารถสังเกตว่าองค์กรดีหรือไม่ดี ตามวิธีที่องค์กรเลือกและสนับสนุนพนักงาน ผู้นำที่ไร้ความสามารถและที่มีอีโก้อ่อนแอ ชอบเลือกและสนับสนุนพนักงานที่มีความสามารถน้อยกว่าเขาอีก ผู้นำแบบนี้เพียงแค่อยากได้ลูกน้อง ซึ่งทำให้ตัวเองดูดีถ้าเปรียบเทียบกัน ดังที่กล่าวมาแล้วเราน่าจะเข้าใจว่า องค์กรที่เลือกพนักงานแบบนี้จะประสบความสำเร็จได้ยาก ถ้าเราระงับความเด่นและความแตกต่างกัน เราจะไปข้างหน้าได้อย่างไร แต่ความก้าวหน้าและความสำเร็จขององค์กรอาจจะไม่สำคัญสำหรับผู้นำหลายคน เพราะผู้นำนี้สนใจความสำเร็จของตัวเองเท่านั้น ดิกสันแบ่งผู้นำเป็นสองประเภท คนที่อยากบรรลุเป้าหมายเพื่อองค์กร ลูกน้อง และคนอื่นๆ ประเภทที่สองก็คือคนที่เราพูดถึงแล้ว พวกเขาอยากบรรลุความสำเร็จของตนเองเท่านั้น ไม่มีใครชอบผู้นำประเภทที่สอง แต่ผู้นำที่เห็นแก่ตัวอาจจะปกปิดความคิดและเป้าหมายได้ ดิกสันอธิบายว่าองค์ประกอบหนึ่งขององค์กรที่ไม่ดีคือ ความปกปิดและการระงับคำวิจารณ์ เรื่องนี้สามารถเห็นได้หลายวิธี เช่น การไม่ออกข่าวร้าย การหาแพะรับบาป การเซ็นเซอร์ และการไล่ออกคนที่กล้าพูดถึงปัญหาของผู้นำ หรือที่ชี้ให้เห็นว่าองค์กรต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ที่ผิดพลาด ทั้งหมดนี้คือการกระทำที่ปิดหูปิดตาและไม่แก้ปัญหาเลย ตอนที่เราไม่แก้ปัญหา มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนวิกฤต การสื่อสารที่ดีทำให้พนักงานหรือลูกน้องเข้าใจว่าพวกเขาต้องทำตัวแบบไหน และผู้นำสามารถสร้างกลยุทธ์ที่เหมาะสมร่วมกับแก้ปัญหาได้แล้วด้วย การสื่อสารที่ไม่ดีทำให้ทุกคนสับสน เราจะมีข้อมูลน้อยและไม่สามารถทำตามที่สถานการณ์ต้องการ เราจะทำมั่ว ประพฤติมั่ว และไม่มีประโยชน์ Dixon เรียกมันว่า bullshit ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเห็นว่า อะไรที่ทำให้องค์กรประสบปัญหามากขึ้น แต่เราจะใช้ความรู้นี้ได้อย่างไร ผมว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงองค์กรที่ทำผิดมาก และเรามีโอกาสที่จะสมัครที่องค์กรที่ดีกว่า ในช่วงที่เรามีอิทธิพลต่อแนวทางและการกระทำขององค์กร เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ด้วย แล้วคุณผู้ฟังมีปัญหากับวิธีใดขององค์กร คุณผู้ฟังคิดว่าองค์กรที่ดีต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก